สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magiccan เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะไป cafe hopping กัน เราเนี่ยมักจะไปในแบบวันว่างๆของเราวันหยุดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เอาลุคการแต่งตัวไปคาเฟ่แนวแบบเกาหลีเกาหลีมินิมอลขาวๆอะไรเงี้ยมาฝากกันทั้งหมด 5 ลุคด้วยกัน ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ลุคแรกเนาะก็เป็นนี่เสื้อแขนกุดผ้าร่องแบบนี้ของ SHEIN เนาะกับกระโปรงพิ้วๆลายดอกตอนนี้กำลังฮิตเลยก็ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee ถูกมาก กระเป๋าสะพายข้างอย่างนี้สานๆให้มันดูแบบมินิมอลมินิมอลเกาหลีเกาหลีแล้วก็รองเท้าแตะสายเส้นสายขาวๆอะไรอย่างนี้ ดูสกปรกมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูกันเนาะ เนี่ยทุกคนก็จะได้รู้ออกมาประมาณนี้เลยแบบว่าสวยๆหวานๆไปคาเฟ่เราเคยใส่ไปแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปน้องก็จะแบบว่ายังคงเป็นกระโปรงยาวช่วงนี้คือแบบ กระโปรงยาวๆอะไรเงี้ยดูฮิตดูแบบน่ารักก็จะเป็น crop สีขาวแบบ crop แบบนี้คือเป็นอะไรที่ควรมีติดบ้าน <laughs> crop คอเต่ามันจะช่วยให้แบบว่าเราดูมีนมด้วยนะทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้ ซื้อที่สยามเป็นแบบกระโปรงดูแบบเกาหลีเกาหลีแบบนี้เลย จะเสริมส้นลงไปนิดนึงก็จะเป็น รองเท้าอันนี้เนาะที่จะแบบมีส้นแล้วก็แอบมีแบบ detail ก็เดี๋ยวใส่มาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย น้องก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลย ก็ กระเป๋าก็เป็น crossbody อย่างนี้เนาะ โอเคลุคต่อไปเนาะเราก็ turn เป็นสาวหวานเลย ก็คือนี่เสื้อเปิดไหล่เนาะตัวนี้เราซื้อมาจากแบรนด์หนึ่งใน IG เดี๋ยวขึ้นให้ แล้วก็อันนี้ กางเกงแบบนี้มีโบอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักก็ ซื้อจาก Union Mall คู่กับ กระเป๋าใบนี้ สายแบบปิกนิกน่ารักน่ารัก รองเท้าก็จะแบบเป็นสายๆเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดู ว่าสามารถแบบ add accessory ให้มันแบบน่ารักน่ารักได้แบบใส่ที่คาดผมลงไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบใส่สร้อยแบบ หวานหวานประมาณนี้เลยแบบไปคาเฟ่อะไรอย่างนี้เนาะแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคลุคต่อไปเราจะเพิ่มดีกรีความแซ่บขึ้นมาอีกนะคะทุกคนสายเดี่ยว crop ตัวนี้ของ SHEIN เนาะ ชึบนี่ กางเกงทรงลุงแบบขาสั้นมือสอง เคยรีดผ้าไหมก่อน <laughs> ถามใจตัวเองดู แล้วก็นี่ blazer แขนสั้นอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วก็ นี่ ปิดท้ายด้วยแบบ accessory สีแซ่บๆให้มันแบบโดดออกมานิดนึง เวลาถ่ายรูปจะได้แบบดูมีอะไรอะไรอย่างงี้ รองเท้าเนาะ ก็จะเป็นรองเท้าแบบว่าหัวแหลม แบบนี้ ก็เดี๋ยวเราลองใส่กันดู นี่นะคะทุกคนลุคนี้ก็จะแบบแซ่บๆหน่อย คือลุคนี้เรายังไม่เคยแบบแต่งไปคาเฟ่ไหนเลย ก็คือน่าจะเป็นแบบลุคคาเฟ่ต่อไปอย่างงี้ ก็แบบ add สร้อย add แว่นอะไรอย่างงี้ ก็แบบ ถ่ายรูปแบบ chic ๆ cool ๆมีอะไรแบบเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ ก็แบบเปิดบ้างถ่ายบ้างถือกระเป๋าบ้างเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรยังไง ได้หมดเลยนะทุกคน ก็อาจจะได้เจอแบบลุคนี้ใน IG เร็วๆนี้ <laughs> ต่อไป ลุคสุดท้ายแหละ ก็คือเป็นลุคที่เราจะใส่ไปคาเฟ่ในวันนี้นั่นเอง เปิดหลังแล้วก็ผูกข้างบนกับกางเกงที่ ไม่ได้รีดอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปรีดกางเกงตัวนี้ยาวทรงแบบอย่างนี้ โหทุเรศมากเลยไปรีดก่อนไหม <laughs> ทรงอย่างนี้กระเป๋าใบนี้ เราพูดเลยว่าแบบเรา recommend กระเป๋าใบนี้มากแบบถ้าใครแบบเห็นแล้วชอบคือไปตามเลย พูดเลยว่าแบบ จริงๆแล้วทุกลุคที่แบบเราผ่านมา <laughs> สามารถใช้กับกระเป๋าใบนี้ได้หมด เรานี่แทบจะแบบใช้กระเป๋าใบนี้กับทุกลุคแล้ว แต่ก็เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนไปบ้าง <laughs> อะไรบ้างเนาะคู่นี้ เพิ่มความแบบ feminine แล้วก็ดูแบบ working woman ใดๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันดู ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลุคสุดท้ายเนาะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย ก็จะดูโตๆหน่อยเนาะลุควันนี้ก็ถือว่ามีทุกลุคทุกแนวนี่เนาะก็จะเป็นลุคที่เราจะไปวันนี้ คือคาเฟ่ที่เราจะไปวันนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ปิ่นเกล้าเนาะ Unbeaten เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาเยอะ แต่ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ทั้งหมดนะที่ถ่ายมาวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันชอบหรือว่าไม่ชอบยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ